อืม
เดี๋ยวให้แม่ก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านพี่สาวผมเองนั่นแหละอยู่ตรงข้ามกับบ้านผมเพิ่นเพิ่งเปิดมื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะตั้งแต่โควิดมาเพิ่นก็บ่ได้ขายเลยครับพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ตามผมมาไปเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเปิดใหม่เนาะ ไป มารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เปิดร้านมื้อแรก บ่มีลูกค้าเลยบ่ <laughs> แม่งไม่ค่าอันนี้พี่สาวผมนะครับ เจ๊หมู
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้เปิดร้านมื้อแรกพี่น้องเอ้ยบ่มีลูกค้า
ไฮ ลบ เดี๋ยว
พักไปเดือนแล้วมื้อนี้เดือน
3 เดือนมันเนาะ
พักไป3 เดือนแล้ว
ลบโควิดที่3 เดือน
โอ้บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยว3 เดือนลูกค้าหายเบิด
ลูกค้าหนีบัด
นี่เราได้รับผลกระทบกันเบิดเลย เอาอันนี้ลูกค้ามาเราคนนึงเรา
มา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 อุดหนุนด้วยเนี่ย
เบิดมือได้ขาย3ถ้วยแล้วมื้อเนี่ยเปิดร้านมื้อแรก
แต่อยากมาปะ นี่ลูกค้าคนที่สาม
ผู้ใดผ่านมาก็มาอุดหนุนด้วยครับบัดนี้เพิ่นเปิดร้านแล้วหลังจากที่ปิดไป 3-4 เดือนเมื่อกี้
3 เดือนจะดอก
3 เดือน นะครับร้านค้าเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านผมนี่แหละผู้ใดผ่านมาก็แวะมากินนะครับ
เออเดี๋ยวได้ก็ได้กิน
เดี๋ยวให้น้าชายกินพูดนะ
เป่าเป่า
<laughs> เพิ่นก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะลูกชิ้นเป็นน้ำตกกับน้ำใส
อ๋อ อืมหอมกลุ่นเลยนะเนี่ย
นะ หอมโอ้ไม่ได้กินโดนแล้วน้าชา มาพี่น้องมาเนี่ยสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสิกิน เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดเองเลยเพราะว่าเดี๋ยวให้เพิ่นป้อนเขาน้าชาเดี๋ยวผมก็สิมาเฮ็ด หม้อเดือดเลยโอ้ กลิ่นหอมเลยพี่น้อง ใส่ผักอะไร เต็มถ้วย
จ้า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 
ตะกี้อันยายป๋องเราก็เป็นคนขายเนาะบัดนี้เพิ่นบ่ให้เพิ่นขายแล้วก็เลยมาให้ พี่สาว ขายแทน
กินน้ำเลี้ยงก่อนก่อนห้องเลย
พี่สาวมา
ครับ
คือทอดว่ะเพราะเป็นว่า
ไม่พี่สาวถือทอดแทน
จอดซ้ำยายไปแล้ว
เห็นอันเพิ่นเห็นพ่อค้ารอเพิ่นบ่มีซ้ำลูกค้าจอดใจ โอ้ยมือแรกกับ ลูกค้าบ่กล้าเขาพี่น้องเลยเห็นพ่อค้ารอเพิ่นวะ <laughs> ลูกค้าสลอเมื่อกี้มาจอดซ้ำ โอ้ยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมันแบบมีทั้งน้ำตกน้ำใสนะพี่น้อง เคยมากินน้ำตกกับ
สายใหญ่โตให้ยังอยู่อยู่เนาะ
มีน้ำตกให้ โอ้ ลูกชิ้น
กินซะกินซะกินซะ
เต็มถ้วยเลย
กินซะ กินซะกินซะกินซะนะจ๊ะ แซ่บบ้าง
ได้แล้วพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เต็มถ้วยเลยมั้ยเนี่ยเฮ็ดเองกินเอง
สีสันนะ
<laughs> เบิ่งเลยพี่น้อง
เปิดสีสันหนาเดียว
เปิดร้านมื้อแรกมาแหกมาในเพิ่น
ไม่อยากอย่างเงี้ย สวยที่ซี่แล้วสัน
มา เดี๋ยวที่ซีมากัน มาพี่น้องมาเนี่ยก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตก ผักสดๆพริกเผา
พริกนี้ อันนี้พริกเผาพริกพ่นพริกเผาพ่น คุณ
มาเบิ่งเครื่องปรุงเพิ่นก็รักษาสูตรโบราณไว้ได้กี้เนาะ จะมี พริกเผานี่ พริกเผาเพิ่นก็เฮ็ดเอง พริกเผาก็เฮ็ดเองแล้วก็มีไอ้เนี่ยอันนี้เขาเอิ้นหยังวะ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำ บางร้านก็บ่มีนะพี่น้องซีอิ๊วดำตะกี้แล้วก็ซอสพริก
ไม่อยากเอายังบ้างกินน้ำกินน้ำไป
โอเคไปเดี๋ยวปรุงกัน
กินน้ำไป ไปมาหน้าให้เบิ่งเบิ่ง
เพชรบอก
โอ้กะปิ ยังใหม่ๆอยู่พี่น้อง <laughs> ไม่มีใครมากิน <laughs> เปิดร้าน มันเอาใส่แล้วน้ำปลา
เอ๊ะเม้นเม้นไปเม้นเม้น
ตอนนั้นถือซ้ำอ่างมาหรอเจ๊
เออ น้ำปลาหน้า น้ำปะ เนี้ยน้ำปลาไปด้วย แซ่บบ่
ใส่พริกเผาพริกกี้แหละ
ยายจังคงนั่งตรงพัดลมยายเปิดให้ลูกนะแม่
เปิดซิง กันกะปิเพิ่นพี่น้อง
มากินไหมแต่เบิ่งเวลาใส่รองเท้า แต่เบิ่งไป
แซ่บเด้อมันนี่เด้อแซ่บเด้อ
ครับครับ เปิดร้านมื้อแรกพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ไปสูงเอาลูกค้าให้แน่ลูกค้าอยู่หั่นน่ะ
เปิดที่ 4
ยายน่ะปกติลูกค้าเต็มกับว่านี่นะคะ
ทุกเที่ยนี่ บ่าย 2บ่าย 3มันก็ได้เก็บร้านแล้วพี่น้อง ค่าเขาประจำครับ
หายไปดู โรคโควิดที่ต้อง3 เดือนเลยกูการ
ได้รับผลกระทบไปเบิดแล้ว ครับผู้ใดเห็นคลิปนี้ครับอย่าลืมนะมาอุดหนุนกันได้พี่น้อง มาซอยกันอุดหนุน เพิ่นก็ได้ผลกระทบเพื่อกันแหละครับปิดร้านไป 3-4 เดือนก็บ่มีรายได้เขา
ฉันระวังหงายหลังเด้อ
เป็นแม่ป้อน
ผักสดๆพี่น้องนะแซ่บ ปรุงได้ก็แซ่บครับพี่น้องน้ำซุปมันแซ่บ มื้อนี้ตั้งเป้าไว้จัก10ถ้วยครับ ได้ทุนคืนอยู่หรอก <laughs> ราคาก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เริ่มธรรมดา30 บาทนะครับพิเศษก็40 บาท
เต็มที่40 บาทกันนะ
บ่เกิน40 บาทครับ มาม่า2ห่อก็40 บาทคือเก่า <laughs> ส่วนมากผู้ใดหิวจะจัดลูกค้ามาสั่งมาม่า2ห่อว่า40 บาทด้วยกัน ค่ามาม่าก็12 บาทแล้ว
เครื่องดื่มไม่ได้ถังเด้
เบิดถ้วยพี่น้อง แซ่บ บ่ได้กิน 3-4เดือน
บ่อยู่ก็เฮ็ดเอาใหม่ตัว
โอ้เฮ็ดเต็มถ้วยแน่นท้องแล้ว โอ้ จุใจพี่น้องเลย แซ่บหลาย
อย่าลืมมาอุดหนุนหลายๆเด้อลูกค้าเก่าทั้งหลายก็ได้ลูกค้าใหม่ก็กลายมาก็มาแวะอุดหนุนเด้อ
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเล่านะครับก็ตั้งอยู่ถนนนะครับเส้น หนองบัวลำพูสุวรรณคูหาครับเส้นทางไปอำเภอสุวรรณคูหานะครับผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้นะพี่น้อง เยื้องๆกับบ้านของณัชชาแหละใกล้ๆกันครับตรงข้ามกัน สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับพี่น้องอิ่มแล้ววันนี้ก็สิได้ไปนอนเว้นให้เราแล้วพี่น้อง <laughs> ผู้ใดผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นนะครับพี่สาวของผมนี่แหละสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ